กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องแฟนช่องยายน้อยพารวย มื้อนี้กะมา อยู่วัดป่าคำชน หรือคำชะโนดสองเนาะค่ะ หามาติดตาม ความคืบหน้าความระทึกใจของสถานที่แห่งนี้ที่ผ่านมาเพิ่นมีเหตุการณ์ระทึกใจ หลายๆอย่างซึ่ง มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ผู้ที่ศรัทธาหรือเข้าใจ เท่านั้น จึงจะรู้ซึ้งหรือสัมผัสได้ เฮากะมาไป ชมข้างใน เกาะวังคำชนบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ แห่ง คำชะโนดสอง วัดป่าคำชนมาเลยค่ะ ไปชมข้างในกันบรรยากาศเป็นจังใดน้อ คือเป็นตาระทึกแท้ขนคิงลุกแล้วพี่น้อง ขนคิงเล็กลุกแล้ว เด้อค่ะพี่น้อง อันนี้คือทางเข้าหน้าวัดเด้อค่ะ ทางเข้าหน้าวัด เดี๋ยวเฮาสิพาเข้าไปเกาะเกาะข้างใน เกาะข้างในที่มีเหตุการณ์ ระทึกขวัญที่ผ่านมา มีเหตุการณ์แปลกๆเรื่อยๆเนาะค่ะ เด้อค่ะ เพิ่นสิมีบุญนะคะในวันเสาร์ที่ สิบสาม สิบสี่ เดือนพฤศจิกายนเด้อค่ะ เพิ่นจะเป็นบุญกฐินสามัคคีเด้อค่ะพี่น้อง เพิ่นจะเป็นบุญกฐิน วันที่ สิบสาม สิบสี่ บอกบุญกันไว้เลยเนาะค่ะ บุญกฐินสามัคคี เพื่อสมทบทุนสร้างศาลาการประเรียนกองละ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทเด้อค่ะพี่น้อง บอกบุญกันไว้ก่อนเนาะค่ะ นี่ค่าเข้ามาแล้วก็คือจุดนี้คือจุดดอกไม้ บูชาได้ไปกราบไหว้ พ่อปู่แม่ย่านี่เด้อค่ะเพิ่นจะเป็นบุญอยู่นี่ เพิ่นจะเป็นบุญกฐินสามัคคีนี่เด้อค่ะพี่น้อง พี่น้องท่านใดมีน้ำใจใส่ศรัทธาอยากมาร่วมบุญน้ำเพิ่นก็เชิญเด้อเจ้าค่ะ
เพิ่นตั้งกองกฐินอยู่ในวัดเลย
มื้อนี้ เอาค่ะ
ผู้ใดมา
ผู้ใดมาก็ติดต่อทางวัดโลดเด้อค่ะพระอาจารย์นี่
มาท่องไป ออกเงินออก
มื้อนี้ยายหน่อยมาทำข่าวนี่เด้อค่ะพี่น้อง คุณยายแม่แม่ทั้งหลายเพิ่นก็รอต้อนรับ พี่น้องของเฮาอยู่ด้านหน้านี่มาแล้วนี่เฮาก็มาจุดนี้ก่อนเด้อค่ะ แต่สิพาเขาไปชมบรรยากาศข้างในบัดนี้ ด้านหน้าก็จะมีพระศรีวลี เมื่อนี้เพิ่นสิมีบวงสรวงบ่คะคุณแม่ อ๋อค่ะหาไปรับชมข้างในเนาะค่ะ ค่ะทางเข้า เด้อค่ะศาลา ศาลาหอฉันเพิ่นเนาะค่ะ ทะเบียนรถงามงามพี่น้อง ทะเบียนรถงามงามเจ็ดห้าศูนย์ อันนี้ก็จะเป็น กุฏิเจ้าอาวาสเนาะค่ะ ก่อนจะเข้าไปในวังคำชนเนาะค่ะ เนี่ยค่ะบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ ก่อนจะเข้าไปในวังคำชน บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เนาะค่ะ เราจะต้องถอดรองเท้าค่ะ เด้อค่ะ เราจะต้องถอดรองเท้าและก็เดินไปนี่เด้อค่ะพี่น้อง เฮามายางเข้าไปในวังคำชนน้ำกันเนาะค่ะ ดินแดนศักดิ์สิทธิ์บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ณวัดป่าคำชน มา เมื่อนี้สิมีเหตุการณ์ระทึก ให้ใจหน่อยได้ลุ้นระทึกใจบ่เนาะพี่น้องเนาะ เออค่ะทางเข้า ทางเข้าเด้อค่ะพี่น้อง แผ่นกล่องซาซา แผ่นกล่องซาซา เพื่อให้พี่น้องบ่ไล่ตา สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ วันนี้ยังไม่มีใครมาเลย วันนี้ยังไม่มีใครมา ยายน้อยมาก่อนหมู่ <laughs> ยายน้อยมาก่อนเพื่อนเลย วันนี้ ยังไม่มีใครมา สวัสดีค่ะ <laughs> มันกำลังทำความสะอาด วันนี้ยังไม่มีใครมา เด้อค่ะพี่น้อง บุญกฐิน ทางวัด จะมีวันที่สิบสาม สิบสี่นี่เด้อค่ะรายละเอียดขอเชิญร่วมทอดกฐินสามัคคี เพื่อสมทบทุนสร้างศาลาการประเรียนกองละ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท ณ วัดป่าคำชนบ้านโนนทัน ตำบลบ้านดุง อำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานีนี่เด้อค่ะรายละเอียด พี่น้องท่านใดสนใจอยากร่วมบุญกับทางวัด ก็เชิญเลยเด้อค่ะรายละเอียดตามนี้ล่ะค่ะพี่น้อง นี่เด้อค่ะศาลาเพิ่นกำลังสิสร้าง นะคะหมายกำหนดการเพิ่น พระอาจารย์เอกชัยจารุวนุโด จารุวนุโนเจ้าอาวาสวัดป่าคำชนนี่เด้อค่ะ พี่น้องท่านใดสนใจก็ขอเรียนเชิญเด้อเจ้าค่ะ วันที่ สิบสาม สิบสี่ เดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขึ้นเก้าค่ำเดือนสิบสอง นี่เด้อค่ะ พี่น้องท่านใดสนใจมาไม่ได้ ก็โอนเงินมารวมบุญ เข้าบัญชีของทางวัด ได้เลยเด้อค่ะรายละเอียดตามนี้ล่ะค่ะนี่เด้อค่ะพี่น้อง แคปหน้าจอไว้เบิ่งเด้อ หรือคือพ่อบัดใดว่าอยากทำบุญก็เข้ามาเบิ่งคลิปย้อนหลังได้เด้อเจ้าค่ะ อืมค่ะ สะอาดสะอ้านสงบร่มเย็น เพิ่นกำลังทำความสะอาดค่ะ ยายหน่อยมาเป็นคนแรกเลยยูทูบเบอร์ สวัสดีค่ะ วันนี้มาทำข่าว <laughs> วันนี้มาคนเดียว
มาคนเดียว
ค่ะมาทำข่าวมาผู้เดียว จะอยู่โดนโดนอยู่เบาพ่อใหญ่มานำ
โอ้ยพ่อใหญ่สิบ่ขึ้นฮอดบ่เนาะ
จ้าจ้าโอ้ยพ่อใหญ่ยัง อันเช็ดหน้าเศร้าๆอยู่ไปมานำนะ ค่ะ ไปหลายหมองอยู่นะคะ เนอค่ะ ปู่กับย่า พ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมา สถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะไปเบิ่งบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์กัน มาเก็บบรรยากาศ มาเก็บบรรยากาศ บรรยากาศวัดป่าคำชนเนาะค่ะพี่น้อง ไปชมบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์กันเนาะค่ะ ยายน้อยมาผู้แรกเลยเด้ค่ะมื้อนี้ มาแต่เช้าเพราะว่าบ้านเจ้าของอยู่ไกล ขั้นสวยแล้วมันสิบ่อยากมาค่ะก็เลยมาแต่เช้าเลยมื้อนี้ ขับรถออกจากบ้านชิวๆมาแบบสบายๆขับรถไปยิ้มไปมีความสุขนะคะที่สิได้มาสถานที่แห่งนี้ มันปลื้มปิติมันมีสุขในใจอย่างบอกไม่ถูกเด้อเจ้าค่ะพี่น้อง เมื่อเราจะไปที่ไหนเรารู้จุดมุ่งหมายที่เราจะไป ใจเราก็จะเป็นสุขนะคะพี่น้อง เนาะค่ะพี่น้องที่ไหนสบายใจที่นั้นเราก็อยากจะไปเนาะค่ะ ที่ตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่มาแล้วสบายใจค่ะ มาแล้วสบายใจเฮาก็อยากมาแล้วมาอีกมาแล้วมาอีกซ้ำๆเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ แค่คิดว่าอยากมานี่ใจมันกับปิติแล้วค่ะพี่น้อง เบิ่งเอาเด้อส้มเอาเด้อ ยายน้อยบ่ได้เว้าโอเวอร์เด้เจ้าค่ะ มันสิสัมผัสได้ด้วยจิตใจด้วยตัวตนเฮาเองเจ้าค่ะถ้าเราอยากจะมา เด้อค่ะพี่น้องชมบรรยากาศนำกัน เงียบเหงาแน่จักหน่อยเพราะว่ามาก่อนหมู่ <laughs> ภาษาชาวบ้านก็สิว่ามาตั้งแต่ไก่โหเนาะค่ะ <laughs> เพราะว่า
สวยจักหน่อย
จ้าเพราะว่าขั้นตั้งเข้าสวยหลายขันบ่ได้มาซะแล้ว <laughs> ก็เลยต้องตื่นแต่ดึกยายน้อยตื่นแต่ตีห้าพุ่นค่ะ ขั้นตั้งใจคิดแล้วว่าจะไปไสก็เราก็ต้อง มีเป้าหมายเลย นี่เด้อค่ะจุดสักการะ มาหอดเพิ่นก็สิมีแผนที่ให้ อย่าหน่อยสิพาย่างชมรอบๆเลยเด้อเจ้าค่ะ ก็ดีคือกันมาก่อนหมู่ก็ได้ส้มหลายจุดเนาะค่ะ มาก่อนเพื่อนได้ชมหลายจุดเสร็จแล้วเราไปจบที่เพิ่นกำลังสร้างศาลาการประเรียนบอกบุญพี่น้องเนาะค่ะ บ่ได้เลียไรเด้อค่ะบอกบุญให้ทางวัด ทางวัดเพิ่นก็บ่ได้เลียไรดอกค่ะ ก็อาศัยสื่อ สื่อก็คือยายน้อยจากช่อง ยูทูบ ช่องต่างๆที่มาทำข่าวที่วัด บางท่าน เอฟ ซี อาจจะอยากทำบุญแต่ยังไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นทำบุญที่ไหน ก็เริ่มต้นที่วัดป่าคำชนคำชะโนดสองนี่ได้เลยเด้อค่ะพี่น้อง เพิ่นกำลังสร้างศาลาการประเรียนหลังบากไงค่ะพี่น้อง ยังขาดจตุปัจจัยอีกหลาย ที่จะมาซอยสร้างเนาะค่ะ ยายน้อยก็จะเป็นสื่อกลาง บอกผ่าน ทางช่องยายน้อยพารวย บอกบุญไปให้พ่อแม่พี่น้อง ตัดสินใจเอาเองว่าจะทำบุญกับสถานที่ไหน อยากมาร่วมบุญกับสถานที่แห่งนี้ ก็เข้าไปย้อนดูคลิปเด้อ รายละเอียด หมายเลขบัญชีก็ลงไว้ไอ้ในคลิปนั่นแล้วถ่ายทำไปในคลิปแล้ว ไม่ต้องโอนมาหายายน้อยเด้อ โอนเข้าบัญชีทางวัดโดยตรงเลย หรือจะโทรมาสอบถามกับพระอาจารย์เอกชัยก็ได้เดี๋ยวสิไปทาย หมายเลขอันโทรศัพท์เพิ่นให้พี่น้องเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะ การได้ทำทานการได้แบ่งปันเป็นมหากุศลอันยิ่งใหญ่ ยิ่งได้ทำบุญกฐิน ปีหนึ่งบุญกฐินมันจะมีเทื่อหนึ่งเด้อค่ะพี่น้อง ได้ทำสักครั้งหนึ่งในชีวิต มันก็จะเป็นบุญกับเฮาเนาะค่ะ สะสม สะสมไปเรื่อยๆเฮาบ่ต้องไปทุ่มเฮ็ดเยอะๆก็ได้ค่ะ สิบบาทหลายคนสิบบาทก็เพิ่มเป็นหนึ่งร้อยหลายคนจากหนึ่งร้อยก็จะเพิ่มเป็นหนึ่งพัน หลายคนจากหนึ่งพันมันก็จะเป็นหนึ่งหมื่น เพราะฉะนั้นยายน้อยก็เลย ขอบอกบุญเนาะค่ะขอบอกบุญ เป็นสะพานบุญให้พ่อแม่พี่น้องตัดสินใจเอา จะทำบุญกับ ใครที่ไหนถ้าเรามี ใจเลื่อมใสศรัทธาแล้วก็ขอเชิญ เด้อค่ะ เดี๋ยวสิไปให้เบิ่งอีก เชื่อพี่น้องท่านใดเข้ามาที่รุ่นเอ้ยยายน้อยบอกบุญอยู่ไสนอ คือบ่เห็นนอหมายเลขบัญชีสิโอนไปไสนอหรือสิเฮ็ดจังใดค่อยสิได้ทำบุญนำเพิ่น นี่เด้อค่ะรายละเอียด สงสัยบ่เข้าใจนี่เด้อโทรมาถาม สอบถามทางวัดกับพระอาจารย์เอกชัย ท่านเป็นเจ้าอาวาส โทรมาสอบถามได้เลยเด้อค่ะพี่น้องบ่ต้องโอนเขามาหายายหน่อยเด้อ ยายหน่อยบ่รับ <laughs> ติดต่อกับทางวัดนี่เลยนะคะแคปหน้าจอไว้เบิ่งเด้อค่ะ หรือ เอฟ ซี พ่อแม่พี่น้องท่านใดเขามาเบิ่งที่รุ่น บ่เห็นกะ ไปย้อนดูคลิปได้นะคะสงสัยอะไรก็ กลับไปเบิ่งคลิป นี่เด้อค่ะลุงไว้ให้เบิ่งอีก ไปเข้าไปเบิ่งหมองเพิ่นสิสร้างกันบัดนี้ เนาะเดินไปชมทางนู้น ยายน้อยไปเอาร่องเท้าก่อน เดินไปชมสถานที่ที่เพิ่นจะสร้าง ค่ะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งค่ะเดี๋ยวเราไปดูสถานที่ที่เพิ่นจะสร้างเนาะค่ะ อืม โอ้ค่ะยังขาด จตุปัจจัยอีกเยอะเลยขอเชิญญาติธรรมเด้อ ญาติธรรมผู้มี น้ำใจใสศรัทธา ผู้ชอบในการทำบุญสร้างกุศลสะสมบุญสะสมบารมี เออค่ะ พามาเบิ่ง อันตรงนี้ก็จะเป็นสถานที่ไปไม่กลับหลับไม่ตื่นเนาะค่ะ เนี่ย สุดท้ายทุกคนก็ต้องมาที่ตรงนี้อ่าแผ่นกล่องช้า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  นี่เด้อค่ะ นี่แหละค่ะบอกบุญทางนี่เด้อเพิ่นกำลังจีสร้างศาลาพี่น้อง ศาลาการประเรียนหลังใหญ่เลย เพิ่นยังขาดจตุปัจจัยอีกเยอะมึงเด้อค่ะพี่น้อง รูปทรงสวยงาม รูปทรงสวยงามมันก็ต้องใส่เวลาเนาะค่ะ แต่ขั้นมีเงินปัจจัยเยอะเวลามันก็ไม่สำคัญ มันสำคัญที่มีเงินบอ ทางวัดก็ต้องการกำลังแรงใจ ปัจจัยการสนับสนุนจากพ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะ นี่เด้อค่ะหลังคาเพิ่น จงบักงามหนึ่ง อาแพนให้เบิ่งช้าๆเด้อพี่น้องเด้อ เด้อค่ะ เพิ่นกำลังสร้างกำลังแปลง พระอาจารย์เอกชัย เพิ่นก็ได้ มีบุญกฐินวันที่ สิบสาม สิบสี่ พฤศจิกายน เป็นบุญกฐินสามัคคี รายได้อามาสมทบสร้างศาลาหลังนี้ล่ะค่ะ รายได้สมทบทุน ทั้งหมดเลยเด้อค่ะเอามาสร้างศาลาหลังนี้ นี่เด้อค่ะพี่น้อง นี่เด้อค่ะ อันองค์ที่เห็นอยู่ข้างหน้าศาลานี่คือ พระพุทธเจ้ามหาจักรพรรดิเด้อค่ะพี่น้อง พระพุทธเจ้ามหาจักรพรรดิ เด้อค่ะพี่น้อง พระพุทธเจ้ามหาจักรพรรดิ ท่านใดมีน้ำใจศรัทธาก็ขอเชิญเด้อค่ะ ขอเชิญ มารวมทางวัดสร้าง สะสมบุญ ยายน้อยก็เว้าบ่เก่งบอกบุญบ่เก่งดอกค่ะ แต่ถ้าสายบุญจริงๆนี่ แค่เห็นว่าทางวัดกำลังจะสร้างมันก็สิเข้าใจเลยเด้ค่ะ ว่าเพิ่นต้องเฮ็ดหยังแหน่ เพิ่นอยากเฮ็ดหยังแหน่ เพิ่นอยากได้บุญอันใดเพิ่นก็ทำอันนั้น เช่น เพิ่นอยากทำบุญสะสมขี้ดินซื้อขี้ดินไว้เพิ่นก็ซื้อขี้ดินเข้าวัด อ่า แต่ละเมตรละห้าร้อยสามร้อยก็ว่ากันไป เพิ่นอยากมีหลังคาไว้คุ้ม หัวฝนตกเพิ่นก็ทำบุญหลังคา มังได้สร้างโบสถ์สร้างหยังนี่จ้ะเพิ่นสิเข้าใจเด้อค่ะพี่น้อง ถ้าสายบุญนี่ แค่เห็นว่าทางวัดกำลังจะสร้าง เพิ่นก็เข้าใจแล้วว่าสิเฮ็ดหยัง อีเด้อค่ะ เกาะ วังคำชนจะเป็นลักษณะนี้ ครั้งบ่พี่น้อง มี เอฟ ซี ยายน้อยคนหนึ่งเพิ่นเบิงเวลา เวลาอันยายน้อยอันถ่ายทำคลิปเพิ่นว่า เพิ่นจะเห็น พญานาค ตัวใหญ่ๆเลื่อยๆผ่านเด้อค่ะ เพิ่นว่าอันมือนั่นไปอัน ถ่ายทำอยู่อ่าปูอือลือ ปูอือลือ อำเภอเซกา อ่าพิธีบวงสรวงปู่เมื่อวันที่ยี่สิบหกที่ผ่านมาเนาะค่ะยายน้อยก็ลงคลิปไปแล้วล่ะเพิ่นว่าเพิ่นเห็น งูสีดำตัวบักใหญ่เป็นคือคือเพิ่นจนตะลึงเลยเลื่อยผ่านอยู่ในคลิปยายน้อย เพิ่นว่าโอ้เพิ่นเบิ่งแล้วเพิ่นก็ขนลุก นี่เด้อค่ะ อันนี้คาถาบูชาอันนี้ปู่ฤาษีนารอดค่ะ ปู่ฤาษีนารอดมาก็มากราบไหว้ได้เด้อ ปู่ฤาษีนารอด อืม มารอบหน้าจะบ่ลืมเนาะค่ะ แม่ย่าสร้อยสี สุจิตรา เจ้าย่าสร้อยสีสุดาจันทร์ งามปะค่ะสองพี่น้อง หน้าตาสวยงามน่ารักเนาะค่ะ วัดป่าคำชน อันนี้ก็สมเด็จพระนเรศวรมหาราช พระนเรศวรมหาราชเนาะค่ะ เนาะค่ะ วังคำชน อันนี้อันนั้นก็จะเป็นอันคลองน้ำ เด้อค่ะคลองน้ำ คลองน้ำนี่จิรอบวัดเลยเด้ค่ะ รอบบ่แม่นรอบวัด มันจะเป็นรอบเกาะ เพิ่นเอิ้นว่ารอบเกาะคำชนเนาะค่ะ เด้อค่ะพี่น้อง ญาติธรรมก็ทยอย มากราบมาไหว้เนาะค่ะพี่น้อง นี่เด้อค่ะ อืม อันนี้จะเป็นคลองน้ำ คลองน้ำรอบๆเกาะ รอบๆวังคำชน ให้อย่างอื่นเกาะเนาะ เพราะว่ามันสถานที่มันเป็นเกาะก็จริงอยู่ แต่นี่เพิ่นเอิ่นวังคำชนเนาะค่ะพี่น้อง นี่เด้อค่ะ สระคลองน้ำมันสิอ้อมเกาะเลยเด้ค่ะพี่น้อง นี่ล่ะค่ะ มื้อนั้นมีเหตุการณ์ระทึกอยู่เลาะนี่ล่ะค่ะ จากเหตุการณ์ครั้งนั้น เพิ่นก็ได้ทำความสะอาดลอกคลองขึ้นไปเนาะค่ะพี่น้อง มื้อนี้นะน้ำใส บ่หกเด้ค่ะเพิ่นทำความสะอาด เด้อค่ะเพิ่นทำความสะอาดมันก็บ่หกแล้วอันมาค่ะ ร่องรอยของการทำความสะอาด บ่น่าเชื่อเนาะค่ะ บ่น่าเชื่อเนาะ สิ่งมหัศจรรย์เร้นลับ ที่เราคาดไม่ถึง ว่ามันจะมีจริงและเกิดขึ้นได้จริง แต่เราสัมผัสได้เนาะค่ะ เฮาสัมผัสได้ เออค่ะพี่น้อง โอ้ยขนคิงลุกค่ะพี่น้องยายน้อยคือขนคิงลุกเลยล่ะ ยายน้อยขนคิงลุก ขนคิงลุกหยาบหยาบอยู่ พี่เด้อค่ะพี่น้อง ที่แล้ว จงเชื่อในสิ่งที่เห็น สวัสดีค่ะ
จ้า
เอาน้ำแดงปูไปสับกิน
ค่ะ <laughs> อ่าค่ะ
อ๋อไปกินตอนเนาะอยู่ดีไม่แห้ง
อ๋อค่ะ
ไปกวดในหุ่นก่อน อย่างเนี้ย
เออค่ะ เพิ่นจะเป็นบุญเป็นงานเพิ่นกระทำความสะอาดเนาะค่ะ บรรยากาศรอบๆเกาะเฮาก็ไปชมมาแล้วเนาะค่ะพี่น้อง สุดท้ายนี้นะคะ มาส่งปู่ศรีสุทโธเนาะค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งคลองน้ำทางนี้ ไปเบิ่งว่ามันจะเป็นเกาะน้ำรอบๆวัดเลยเนาะค่ะพี่น้อง มันจะเป็นคลองรอบเลยเด้ค่ะ น้องคนนั้นจักมาจังใด เนี่ยค่ะให้เบิ่งเลยค่ะ นี่ค่ะบรรยากาศนี่ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งจุด เพิ่นก็ทำความสะอาดพุ่นเด้อค่ะ อู้ วันละสุดลูกหูลูกตา อ่ะเส้นทางนี้มันสิอ้อม อ้อมไปจุดพุ่น จุดเริ่มต้นที่น้องคนนั้นเพิ่นอยู่หันเนาะค่ะ จักเพิ่นชื่อหยัง เนาะค่ะนี่ละคลองเพิ่นมาพูนเพิ่นอยู่พุ่น หาที่มีคนไปเห็นเพิ่นน่ะพอจำไปเห็นเพิ่น หมุนพลาไปเห็นเพิ่นอยู่หันก็อยู่ทางหันล่ะค่ะ <coughs> เนาะค่ะพี่น้อง มันสิอ้อมไปทางพูนล่ะค่ะพี่น้องทางพูนมันเป็นป่าเนาะ มันหกหลายเฮาก็บ่เข้าไปละ เด้อค่ะ ให้เห็นจุดเริ่มต้นแล้ว เฮาก็มาเบิ่ง ทางเก่าที่เพิ่นที่เพิ่นขึ้นท่าน้ำทางพุ่นนะคะ เด้อค่ะ เนี่ยขึ้นท่าน้ำอยู่ทางพุ่นอันนี้ก็จะมีญาติธรรมมากราบมาไหว้ เริ่มมี ญาติธรรมผู้เลื่อมใสศรัทธาเพิ่นก็เริ่มมากราบมาไหว้แล้วเด้อค่ะพี่น้อง ก็มากราบมาไหว้องค์ปู่องค์ย่า มากราบขอพรองค์ปู่องค์ย่าแล้วเด้อค่ะ บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์สุดท้ายยายน้อยก็สิขอจบคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้เด้อค่ะ ขอจบคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้เด้อค่ะ ขอขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชม ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องยายน้อยพารวย กด ซับสไครบ์กดติดตาม จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆเด็ดๆจากทางช่องเนาะค่ะ กราบสวัสดีค่ะ